ไปแลกกันที่รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลากันมั่งนะครับ
ค่ะ
เตือนผู้จำหน่ายน้ำกระท่อมริมทางหากพบมีการปรุงหรือผสมยาเสพติดอาจถูกจับผิดตามกฎหมายครับ ขายน้ำท่อมริมถนนนะ
ค่ะ
จากการที่จังหวัดสงขลาเข้มงวดเรื่องการจำหน่ายน้ำกระท่อมเพื่อจัดระเบียบควบคุมการซื้อขายกระท่อมที่ถูกกฎหมายและก็ปลอดภัยต่อผู้บริโภคโดยความร่วมมือตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาสำนักงานปปส.ภาค 9สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่องนั้นนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดนายมหมะพีสกรีว่าแม่รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้ออกมาเตือนและก็ข้อความร่วมมือว่ากฎหมายเนี่ยอนุญาตให้ขายน้ำท่อมนะได้จริงแต่อนุญาตเฉพาะน้ำท่อมต้มสดที่ไม่ผสมสิ่งเจือปนอื่นลงไป
อืม
แต่สถานการณ์ในจังหวัดสงขลาพบว่าผู้ประกอบการบางรายร้านค้าริมทางลักลอบแอบขายน้ำท่อมที่ผสมเจือปนสารเสพติดนะครับลงไปด้วยซึ่งตรงนี้ชัดเจนว่าผิดกฎหมายครับ
แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังพบว่าบางร้านเนี่ยแอบค่ายซ่านเสพติดหรือว่าส่วนประกอบอื่นด้วยค่ะที่ผ่านมาจังหวัดสงขลาก็ได้ทำการปราบปรามมาอย่างต่อเนื่องโดยการลงพื้นที่ไปซุ่มตรวจจับแล้วก็ปรับจริงเลยค่ะในกรณีที่ตรวจพบนะคะโดยได้ดำเนินการจับปรับไปแล้ว2 รายทั้งนี้ก็เพื่อไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดค่ะก็เลยแยกข้อความร่วมมือค่ะแน่นย้ำนะผู้ประกอบการข้อให้เคารพกฎหมายให้ค่ายนามกระท่อมที่กฎหมายอนุญาตเท่านั้นเพราะถ้าเกิดว่าใครไม่ปฏิบัติตามเนี่ยทางจังหวัดสงขลาก็จำเป็นต้องมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นค่ะเพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยในบ้านเมืองแล้วก็ป้องกันเยาวชนไม่ให้ตกอยู่ในวังวนของยาเสพติดตามนโยบายของจังหวัดสงขลาและรัฐบาลที่กำหนดให้ในการแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาตินะคะเดี๋ยวฟังเสียงของรองผู้ว่าสงขลากันเลยค่ะ
เราเคยปรามแล้วครั้งหนึ่ง แล้วก็ได้ปรับแล้วครั้งหนึ่งเมื่อประมาณเดือนที่ผ่านมา แล้วก็เราตรวจจับแล้วครั้งหนึ่ง ซึ่งปรากฏว่าเราจับจำนวน2ราย ที่มีขายทั้งน้ำกระท่อม มีขายทั้งยาไอซ์ แล้วก็มีขายทั้งส่วนผสมที่จะไปเสพเป็นยาเสพติดได้ ถ้าเกิดสถานการณ์ยังแพร่ระบาดต่อไป จำเป็นที่ทางราชการต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดในการตรวจจับ ขอให้ ผู้ขายระมัดระวัง แล้วก็ปฏิบัติตามกฎหมาย หากท่านดำเนินการผิดกฎหมาย เราจำเป็นต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
นำท่อมค่ายได้แต่ว่ายาผสมยาเสพติดหรือว่าอะไรลงไปเจือปนนะคะ